สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเก้านาฬิกานะครับคลิปนี้มาตามนัด คลิปก่อนนี้ขึ้นคลิปเมื่อตอนกลางวันพูดถึงเรื่องสามกลุ่มได้เงินในวันที่ สิบ พฤษภาคม หกห้า แล้วก็สัญญากับท่านผู้ชมเอาไว้ว่า แปด พฤษภาเวลาหนึ่งทุ่มจะมาวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องเฉพาะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ให้ฟังว่า สิบ พฤษภาคมเนี่ยจะได้อัตราใหม่พร้อมตกเบิกหรือไม่ มาแล้วครับมาฟังกันครับ ก่อนอื่นก็ต้อง เล่าข่าวก่อนเอาเนื้อข่าวก่อน เนื้อข่าวคือ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมามติคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่กระทรวงพม.เสนอมาตรการเพิ่มสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพิเศษเป็นระยะเวลา หก เดือนเมษาถึงกันยายน หกห้า นะครับ โดยสรุปสั้นๆก็คือมติครม.เห็นชอบอนุมัติตามที่พม.เสนอ นะครับหลังจากนั้นกระทรวง มติคณะรัฐมนตรีก็มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครอง ท้องถิ่นหรือเปล่านะ ที่เกี่ยวข้องกับการเบิกจ่าย เงินผู้สูงอายุนี่ จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับก็มีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นกทมพัทยาทำนองนี้แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการ ขอรับการจัดสรรงบประมาณจาก ขอรับเงินจากสำนักงบประมาณนะเงินงบประมาณ เพื่อไปใช้จ่ายในการนี้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการ การที่จะดำเนินงานตามมติคณะรัฐมนตรีอยู่นะครับ ทีนี้เป็นแบบนี้ การเพิ่มเนี่ยจะเพิ่มให้เพียงหกเดือนเมษาถึงกันยายนหกห้า โดยผู้สูงอายุก็รับตามขั้นบันไดเดิมนี่ รับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุอยู่แล้ว หกสิบถึงหกสิบเก้า หกร้อยเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เจ็ดร้อยแปดสิบถึงแปดสิบเก้า แปดร้อยเก้าสิบปีขึ้นไป หนึ่งพัน อันนี้เป็นเรื่องปกติที่รับทุกเดือนอยู่แล้ว เมษาก็รับไปแล้วนะ นี่ข่าวเป็นแบบนี้ ตามมติคณะรัฐมนตรีเสร็จแล้วเขาจะมีการเพิ่มให้ในขั้นบันไดของแต่ละขั้นบันไดของกลุ่มอายุ ก็เพิ่มให้หนึ่งร้อยหกสิบถึงหกสิบเก้าต่อเดือนนะครับเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าก็เพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบ แปดสิบถึงแปดสิบเก้าเพิ่มสองร้อยต่อเดือน เก้าสิบขึ้นไปเพิ่มสองร้อยห้าสิบต่อเดือน โดยการเพิ่มจะไม่ได้เพิ่มตลอดไปนะครับเพิ่มเฉพาะเมษาถึงกันยาเป็นเวลาหกเดือนทำให้เกิดอัตราใหม่ในการที่จะจ่ายก็คือ หกสิบถึงหกสิบเก้าก็จ่ายเจ็ดร้อย เจ็ดสิบ ถึงเจ็ดสิบเก้าก็จ่ายแปดร้อยห้าสิบ แปดสิบถึงแปดสิบเก้าก็จ่ายเดือนละพันต่อไปนี้เก้าสิบขึ้นไปจ่ายเดือนละเดือนละพันสองร้อยห้าสิบนี่จะเป็นแบบนี้ซึ่ง การจ่าย ก็ต้องรองบประมาณก่อนรองบประมาณจากสำนักงบประมาณเมื่อหน่วยงานที่จะจ่ายเบี้ยยังชีพนี้ ได้รับงบประมาณก่อนจึงจะจ่ายอัตราใหม่ ในระหว่างนี้ก็ต้องรับอัตราเก่าไปก่อนคือตอนนี้เมษารับอัตราเก่าไปแล้วหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พัน ที่นี่คนสนใจว่าสิบพฤษภาจะได้อัตราใหม่พร้อมตกเบิกของเดือนเมษาไหม สิ่งที่คนสนใจที่สุดอยู่ตรงนี้ต่อไปไปฟังวิเคราะห์ วิเคราะห์เจาะลึกทีนี้ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการตามกระบวนการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามมติคณะรัฐมนตรีอยู่ จุดใหญ่ใจความอยู่ที่ ตอนนี้งบประมาณเขามีอยู่ งบประมาณสำหรับจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่ มีอยู่งบปกติได้รับจัดสรรจากสำนักงบประมาณมาแล้วเนี่ยสำหรับจ่ายทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยมีอยู่ คำว่ามีอยู่คือยังไง คือจ่ายตาม เดิมไปก่อนมีเพียงพอจ่ายเพราะว่าได้รับงบจากสำนักงบมาแล้วอันนั้นงบปกติที่ได้รับทุกเดือนสำหรับจ่ายหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พันตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนี่มีพร้อมจ่าย และจะจ่ายวันที่สิบพฤษภาคมอันนั้นแน่นอน ทีนี้ จะได้อัตราใหม่พร้อมตกเบิกหรือไม่ มันก็อยู่ตรงนี้ มันก็อยู่ตรงที่ว่าเมื่อยี่สิบหกเมษายนคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบแล้วอนุมัติจ่ายแล้วนี่ แต่ว่าตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น ยังอยู่ในขั้นตอนการจะทำเรื่อง ขอรับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงบอยู่ ถ้าสำนักงบประมาณ จ่ายงบประมาณส่วนที่จะจ่าย เพิ่มนี้ มาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว มันจึงจะมีการจ่ายวันที่สิบพฤษภาได้ในอัตราใหม่ พร้อมตกเบิกของเดือนเมษาในส่วนที่ยังไม่ได้รับเพิ่มนะ นะครับมันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ว่าจากวันที่ ยี่สิบหกเมษายนเนี่ยซึ่งเป็นวันที่มติครม.อนุมัติ จนมาถึงวันนี้วันที่แปดพฤษภาคมนี่ วิเคราะห์ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณได้หรือยังนี่มันอยู่ตรงนี้ ถ้าเบิกได้แล้วนี่ เขาก็จะต้องเอาไปทำระบบโอน แล้วก็วันที่สิบก็จะโอนได้ ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมระยะเวลาจาก หลังครม.ประชุมมาจนถึงวันนี้นี่ มันเป็นไปได้ไหมที่เขาเบิกงบได้แล้วและเอาเข้าระบบการโอนการอะไรเสร็จสรรพแล้วก็วันที่สิบพร้อมจ่าย มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่า ทุกเงินที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วนี่หลังจากคณะรัฐมนตรีอนุมัติเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทำเรื่องเบิกงบประมาณเนี่ยใช้เวลานานทั้งนั้นกว่าจะจ่ายได้ยกตัวอย่าง เงินค่าเสี่ยงภัยอสมนี่ อนุมัติตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบ หลังจากอนุมัติเสร็จนะเรากำลังยกตัวอย่างเทียบเคียงกันหลังจากอนุมัติเสร็จ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจ่าย ค่าเสี่ยงภัยอสมเดือนละห้าร้อยก็ทำเรื่องเบิกงบประมาณก่อน พอทำเรื่องเบิกงบประมาณจากสำนักงบพอได้งบแล้วก็จึงมาประสานงานกับกรมบัญชีกลางทำระบบจ่ายตรงโอนเข้าบัญชีอะไรต่างๆกว่าจะทำระบบเสร็จ กว่าจะได้เงินมีระเบียบขั้นตอนหลายขั้นตอนพอสมควรกว่าจะทำระบบเสร็จ จึงประกาศวันจ่าย ก็พี่น้องอสมก็ได้ไปแล้วจะเห็นได้ว่าหลังจากวันที่ครม.อนุมัติจนถึงวันจ่ายเนี่ยนานพอสมควร นะครับ แล้วทีนี้ยกตัวอย่างเทียบเคียงอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ จ่าย สามพัน ค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า กำนันผู้ใหญ่บ้านอส ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตร กำนันเนี่ยแพทย์ประจำตำบลเนี่ยเขาก็อนุมัติ พออนุมัติเสร็จหลังจากนั้นก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินรายการนี้เบิกงบจากสำนักงบ พอเบิกงบจากสำนักงบเขาก็มาทำระบบโอนกว่าจะได้ก็นานพอสมควร เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นกรณีผู้สูงอายุ คณะรัฐมนตรีเพิ่งอนุมัติไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายน สิบพฤษภาจะได้อัตราใหม่จึงมีความเป็นไป ได้ ไม่ได้เลยครับ เป็นไปไม่ได้เลยนะเอาอย่างนี้ดีกว่าวิเคราะห์ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะได้อัตราใหม่ ก็เป็นอันว่าเราวิเคราะห์ว่า สิบพฤษภาคมนี่ ผู้สูงอายุจะได้อัตราเดิมไปก่อนอัตราเดิมเท่าไหร่ อัตราเดิมก็คือหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พันตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับ ส่วนที่เพิ่มล่ะ ส่วนที่เพิ่มรัฐบาลก็ต้องค้างผู้สูงอายุไว้ก่อน เสร็จแล้วจะได้ตอนไหน ก็จะได้เมื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเบิกงบประมาณจากสำนักงบได้ก่อนเสร็จแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เคลียร์กันกับ กรมบัญชีกลางทำระบบโอนต่างๆ เมื่อกรมบัญชีกลางพร้อมจ่ายก็จะประกาศวันจ่ายออกมา อ้าววิเคราะห์ว่าวันที่สิบได้อัตราเดิม นะครับ แล้วไปตรวจสอบข้อมูลดูว่าวันที่สิบข้อวิเคราะห์เจาะลึกของเราจะแม่นไหม เราวิเคราะห์ว่าวันที่สิบได้อัตราเดิมนะครับ แล้วอยากฟังวิจารณ์ต่อวิเคราะห์ต่อไหมว่าจะได้เมื่อไหร่เงินเพิ่มนี่ เอาฟังจากฟังหรือไม่ฟังก็วิเคราะห์ต่อเลย คาดว่าเราวิเคราะห์นะครับ คาดว่าอัตราใหม่เนี่ยน่าจะได้เร็วสุดนะมันมีเร็วสุด มิถุนายนครับ ได้อัตราใหม่ เสร็จแล้วก็ตกเบิกของเดือนเมษาพฤษภาในส่วนที่เพิ่ม คาดว่าจะได้มิถุนา คาดไว้นะครับ อันนี้เราคาดว่าเร็วสุดนะครับเร็วสุดจะได้เดือนมิถุนา ช้ากว่านั้นล่ะ ช้ากว่านั้นไม่เกินกรกฎาคมครับ คือถ้ามิถุนาไม่ได้ก็ต้องได้ภายในในเดือนกรกฎาคม กรกฎาคม จะไม่ช้ากว่าเดือนกรกฎาคม นี่คือข้อวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นะครับส่วนวิเคราะห์เจาะลึกจะแม่นหรือเปล่า สิบพฤษภา มาฟังผลกันว่าข้อวิเคราะห์ของเราแม่นไหมครับ และ ดูเป็นขั้นๆไป สิบพฤษภาเราว่าจะได้อัตราเดิมไปก่อนเนี่ยแม่นหรือเปล่า แล้วไปดูเดือนมิถุนาเราว่าจะได้ตกเบิกเร็วสุด ได้อัตราใหม่พร้อมตกเบิกของเก่านี่เร็วสุดจะได้เดือนมิถุนา ใช่หรือเปล่าตรวจสอบอีกครั้งนะครับว่าข้อวิเคราะห์เราจะแม่นหรือเปล่า และถ้าสิบมิถุนาไม่ได้ไม่เกินกรกฎาแม่นหรือเปล่า รอดูถ้าเกินกรกฎาก็คือ พอถึงวันจ่ายเบี้ยยังชีพของเดือนกรกฎาคมแล้วยังไม่ได้เงินเพิ่มรายการนี้แสดงว่าเราวิเคราะห์ไม่แม่นเลย คือสมมติว่าเดือนสิงหาจึงได้ทำนองนี้แสดงว่า ถ้าคลิปเราวิเคราะห์เจาะลึกอย่ามาฟังอีกเลยนะ ถ้าสมมติว่าเดือนกรกฎาคมยังไม่ได้เงินรายการนี้อยู่โน่นไปได้เดือนสิงหาคมเลย เลิกดูคลิปช่องปอนด์ บ้านยูทูปไปได้เลยวิเคราะห์ไม่แม่นครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ